สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอกาสนี้เราพาทุกท่านมาที่วัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามากราบบูชา พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่คือคำกราบบูชานะครับ นี่เป็น ระฆังนะครับสำหรับรูปนะครับ ถ้ารูปเร็วๆนะครับเสียงคลื่นของการรูปจะส่งเสียง ขยายเสียงออกมานะครับได้ยินเสียงแล้วนะครับ ครับจากคลื่นนะครับ แปลงจากการ รูปด้วยความเร็วสะท้อนมาเป็นเสียง ครับมาภายนอกนะครับตอนนี้ประชาชนเริ่มเดินทางมาถึงกันนะครับในบริเวณของวัดถ้ำเสือ คนก็เริ่มพลุกพล่านขึ้นนะครับ บริเวณที่ จุดแรกที่ขึ้นมานะครับ ที่เป็นลานกว้างบนยอดเขา ตอนนี้กำลังจะเดินทางขึ้น บนมณฑปนะครับที่อยู่สูงกว่าลานกว้างสักครู่นะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับมีบันไดขึ้นไป ว่ามีทั้งหมดเก้าชั้นนะครับ
ใครอยากจะสุดยอดเชิญค่ะ
ครับนี่มา ได้ชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่หนึ่ง จากชั้นที่หนึ่งนะครับเปิดทะลุมา มาชมวิวด้านล่างนะครับ นี่ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นไป ชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ตรงนี้ชั้นที่สองนะครับ <laughs> ชั้นที่สอง
ก็สวย มันมองออกไปมองฟ้า
ชั้นที่สองนี่จะเป็นแบบนักรบนะครับ ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สามนี่ก็จะเป็น ประวัตินะครับประวัติ เช่นประวัติ ด่านเจดีย์สามองค์ ประวัติถ้ำ ประวัติสถานที่สงครามเก้าทัพ ประวัติสถานที่สำคัญทั้งหลายนะครับ สถานที่สำคัญ ของจังหวัดกาญจนบุรี มีองค์พุทธรูปนะครับ มี องค์ประวัติของบุคคลสำคัญ โดยรอบนะครับ ขึ้นชั้นต่อไปนะครับ ครับ ชั้นที่ห้านะครับก็จะเป็น พระพุทธรูปปางต่างๆ ขึ้นชั้นต่อไปนะครับ ชั้นที่หกครับ ชั้นที่หกก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ ปางยืนนะครับ มองไปข้างนอกนะครับชั้นที่หก วิวข้างล่างนะครับ ชั้นต่อไปนะครับชั้นที่เจ็ดครับ ถึงแล้วนะครับชั้นสูงสุดนะครับ ชั้นสูงสุดจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับ รอบๆนะครับรอบๆ กับบนหลังคานะครับหลังคา คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ตามพระเกศธาตุเดี๋ยวผมไง
อะไรจะทำอะไร
นี่ยาย
พระพุทธรูปที่ฐานนะครับ
ต้องไปตึกนู้นอ่ะ
ที่ฐานของพระบรมสารีริกธาตุซึ่ง องค์สารีริกธาตุนั้นบรรจุอยู่ชั้นต่อไปนะครับ ชั้นนี้นะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ มีอยู่ทุกชั้น ครับทีนี้ก็มาดูวิวด้านนอกนะวิวด้านนอกของชั้นสูงสุด
ใครใครอยู่ข้างบนเนี่ยผมก็ตามโกรธ พูดจริง ไม่ตาม
วิวของแม่น้ำครับ วิวทางทิศตะวันออกนะครับมองไปด้านล่างของวัดนะครับ แล้วก็ชุมชน เรามองจากวิวตอนนี้เป็นด้านทิศ ใต้นะครับทิศเหนือทิศตะวันออกตอนนี้ทิศใต้นะครับ อันนี้ทางด้านทิศตะวันตกนะครับมองไปทาง ข่าวทางทิศตะวันตกนะครับจะขยายดู บริเวณที่ทุกคนขึ้นมานะครับ ในพื้นข้างล่างขึ้นมาก็จะมาอยู่ จากฐานที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดมณฑป ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ ถ้าต้องขอ ก็ขอยุติการนำเสนอ ในตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ คลิกคำว่าติดตามนะ Subscribe นะครับสวัสดีครับ